สวัสดีทุกคนเรามาอยู่กับช่องน้องแบงค์70นะ วันนี้เรามาเล่นแมปบล็อกตกนะ โอเคเดี๋ยวเล่นเลย เหนือจะเข้ามาไหมนอเนี่ยเห็นไหม เหนือจะนอนหรือยัง เหนือน่าจะนอนแล้วอ่ะ อ๋อโฆษณามาอีกแล้ว เหนือจะเข้ามาไหม โอเคเหนือไม่เข้ามา อ้าว อ้าวทำไมคนนี้ตัวใหญ่ล่ะฮะ ทำไมคนนี้ตัวใหญ่ แปลกๆแฮะ ทำไมคนนี้ตัวใหญ่จัง แปลกๆ โอเค ต้องลงไปให้ได้ โอเค เราต้องลงไปให้ได้ นี่ไง โอเค อ้าวตกเลยอ่ะ โอ้ไม่เป็นไร เราตกเลยอ่ะโหเราตกเลยอ่ะ โอ้ เราตกเลยอ่ะไม่เป็นไรหรอก โอ้โหเพื่อน เฮ้ยท่าอะไรท่าแฟร์เหรออันนี้ท่าสวัสดี อันนี้แฟร์อันนี้เตะ อันนี้ก็ แรงอันนี้ก็หมุน โอ้ อ้าว เพื่อนคนนั้นออกไปเลยอ่ะ อ้าว คนนี้ก็ออก อ้าว เข้ามาอีกแล้วเหรอ ฮะ คนเดิม คนเดิมเข้ามาอีกแล้วเหรอ ไหนบอกจะออกไง อ้าว เฮ้ย คนนี้นี่น่ะ อ้าว อ๋อ คนนี้ชนะถึงจะตัวใหญ่ ปัดโถเอ้ย เนี่ยคนนี้เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยคนนี้ เราต้องชนะให้ได้ ถ้าเราไม่ชนะไม่เป็นไรหรอก เราก็เล่นใหม่ได้เนาะ หวัดดี หวัดดีเพื่อน โอเค เฮ้ย เรากระโดดได้ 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 โอเค ลงไปเลย โอ๊ย อย่า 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 อย่าตกนะ อ้าว เหนือเข้ามาแล้วเหรอ ไหนบอกจะไม่เข้ามาไง จะตกไหมนอ เราไม่ตกหรอก เราไม่ตก เราเก่ง เราไม่ตกหรอก เราเก่งจะตาย เราไม่ตก เราไม่ตก เราไม่ตกหรอก เอาตกแล้วอะ โอ้ นึกว่าไม่ตก อย่า อย่าเพื่อน อย่าทำ อย่าทำนะ เดี๋ยวจะให้ตกไปด้วยเลย เห็นไหม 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 ดูดิ เดี๋ยวเราก็ตก อ้าว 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 เรียบร้อย เรียบร้อย ตายเลย เหนือล่ะ เหนือ เหนือล่ะ เหนือล่ะ เหนือ เหนืออยู่ไหน เหนือ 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 เหนืออยู่ไหน เหนือ อ้าว หายไปเลย เหนือ เหนืออยู่ไหน หาก่อนแป๊บนึง อ้าว เหนือล่ะ อ้าวแล้วเหนือหายไปไหน เมื่อกี้ก็เข้ามาแบบนี้โอ้ใช่เมื่อกี้ก็เข้ามาแบบนี้นะ นึกว่าเล่นอยู่เปล่า โอ้ไม่รู้เหมือนกัน เหนือ เหนือไปไหนแล้วเนี่ย นี่ไง นี่ไง เอ้ย เจอแล้วเนี่ย จะตกไหม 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 อย่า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 ตก อย่าตก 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 อย่าตกนะ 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 อย่าตก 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 อย่าตกเด้อ อย่าตกนะ ทุกคนมันสนุกมากเลยนะครับ ใช่ไหมมันสนุกอ้าวเราตกเลยอ่ะ ผมตกเลยนะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมจะพูดดีๆแล้วนะคะเดี๋ยวผมจะพูดเพราะๆแล้วนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราจะพูดเพราะๆแล้วนะใช่ไหม โอ้ทุกคนผมจะตกไหมครับเนี่ย สนุกเหลือเกิน เหนือก็เล่นอยู่นะครับ เหนือบอกว่าสนุกดีนะแบงค์ ก็มาสนุกนะเนาะครับเอ้ยใช่ก็มาสนุกนะครับ เอ้ย อ้าวผมตกเลยครับ ผมตกเลยครับ ผมตกเลยนะครับอ้าวผมตกแล้วครับ อ้าวผมตกอีกแล้วครับ ผมตายเลยครับ ใช่ไหมครับ เหนือ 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 กระโดดแทมโบลีนเหรอ อ้าว เหนือ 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 เหนื่อย อ้าว ผมตกเลยครับทุกคน พอดีผมคุยกับเหนืออยู่ครับ ผมไม่ตกหรอกครับ อ้าว เหนือมาแล้วเหรอครับ โอ้ เหนือเก่งมากเลยครับ อุ้ย ผมอย่าตกนะ ผมอยากชนะมากเลยครับทุกคน ใช่ไหมครับเพื่อนๆ ใช่ไหม ทุกคน FC ช่องเรานะครับ เออใช่ FC ช่องผมนะครับ เอ้ย FC ช่องผม FC ไม่ใช่ FC ช่องผม นั่นแหละ นั่นแหละครับ ผมไม่อยากตกอะ ผมอยากชนะมากเลยครับ ดีนะผมไม่ตกครับ โอเค อุ้ย ผมตกเลยครับ โอ้ ผมตกอีกแล้วครับ วันนี้ผมไม่ชนะเลยครับ แมปบล็อกตกครับ อ้าว กระโดดแทมโบลีนดีกว่า เดี๋ยวผมจะกระโดดแทมโบลีนก่อนนะครับ โห โอ้ สนุกมากเลยครับ กระโดดแทมโบลีน เอาอันไหนดีอะ อันนี้ละกัน โอเค <coughs> อ้าว ผมได้สีชมพูครับ โอ้ ไม่น่าเลย ผมได้สีชมพูนะครับ นะครับทุกคน ถ้าทุกคนเป็น FC ช่องผมนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ โอ้ยโอ้ยโฆษณามาเดี๋ยวผมจะตกครับ โอ้โห ไม่นะ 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 อ้าว ผมตกเลยครับ ผมตกเลยอ่ะ เดี๋ยวก็ไม่ตกอ่ะ ก็เพราะโฆษณา ก็ทำให้ผมตกอ่ะ ผมเสียใจมากเลย โฆษณาอย่าเพิ่งมานะ โอเคไหม ผมก็ตกเลยอะครับ ผมเสียใจมากเลย <coughs> เฮ้ย ไม่น่าเลยอะโฆษณา อย่าเพิ่งมาดิ โอ้ยเพื่อน ทุกคนขอโทษนะครับที่ผม พูดเสียงดังนะครับ พอดีเพื่อน มาชนผมนะครับ เหนือล่ะ เหนือไปแล้วใช่ไหมอ๋อยัง จะเที่ยงคืนแล้วเนี่ย อีก6 นาที ทุกคนครับ ถ้าเที่ยงคืนแล้วเดี๋ยวผมจะ ปิดคลิปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้เที่ยงคืนก่อนนะครับ อีก6 นาที โอ้ใช่ อีก5 นาทีนะครับ ตอนนี้ 5:55 นาทีแล้วนะครับ ตอนนี้อีก5 นาทีนะครับ โอเค ใครจะชนะบ้างเนี่ยครับ โห คนนั้นก็เก่งเก่ง คนนี้อีกแล้วเหรอครับ โห เขาเก่งจริงๆ เห็นไหม เห็นไหมครับทุกคน เห็นไหม เขาเก่งจริง เอาเหนือไปนอนแล้ว โอเค บ๊ายบายนะเหนือ บ๊ายบาย เล่นโหมดอะไรดีอะ โหมดนี้แล้วกัน อ้าว เหนือเดี๋ยวเหนือก็ออกไปแล้วเพราะอ้าวผมได้สีชมพูอีกแล้วครับโอ้เจ๋งมากเลยครับ อย่าเพื่อนอย่าเพื่อนอย่านะครับ ผมแค่ต้องการชนะเองครับ อย่าครับอย่าครับอย่าครับอ้าวผมตกเลยครับ อย่านะครับอย่านะครับอย่าทำนะครับ อย่าทำนะครับอย่าทำนะครับ อย่านะครับ ผมต้องการชนะครับ โอ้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  โดนลุมแล้วผมโดนลุมแล้วครับ อุ้ยผมโดนลุมแล้วครับ ผมโดนลุมแล้ว ผมโดนลุมแล้วผมโดนลุมแล้ว ผมเฮ้ยเฮ้ยไม่นะครับอ้าวผมตกเลยครับทุกคน อีก4 นาทีก็จะเที่ยงคืนนะครับ ไม่น่าเลยอะผมไม่เห็นชนะเลยครับ เดี๋ยวผมต้องฝึกนะครับแบบนี้ครับ ชื่อแบบว่า บล็อกตบนะคะไม่ใช่ เดี๋ยวพูดใหม่นะครับ มันคือแมปบล็อกตบไม่ใช่เดี๋ยวพูดใหม่ครับ พอดีไม่รู้อะ มันคือแมปบล็อกตกนะครับทุกคน ก็เข้าไปเล่นกันได้นะครับ นี่เราเพิ่งมาเล่นเราไม่ใช่ ผม อะไรเนี่ยครับ อ๋อ ผมเพิ่งมาอัดคลิปครั้งแรกนะครับแบบไม่ใช่ <laughs> แบบสนุกมากเลยอ่ะมันสนุกดี มันคือแมปบล็อกตกนะครับทุกคนถ้าใครอยากเข้ามาเล่นกับเราก็เข้ามาเล่นได้นะครับ FC ช่องเราครับ ช่องเราชื่อ น้องแบงค์70นะครับ ที่เป็นชื่อตัวผมนะครับตัวผมก็ชื่อว่าน้องแบงค์70ครับ แค่นั้นแหละครับ อีก2 นาทีก็จะเที่ยงคืนนะคะทุกคน อีก2 นาทีก็จะเที่ยงคืนนะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆทุกคน โอ้เพื่อนอย่ามาชนผมสิครับ อย่ามาชนผมครับ อ้าว เมื่อกี้อะไรแดงๆเลเซอร์เหรอครับ คนนี้ชนะอีกแล้วอ่ะ โอ้ คนนี้ชนะอีกแล้ว เขาเก่งจังเลย ทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะปิดคลิปเที่ยงคืน5 นาทีก็ได้นะครับ มันสนุกดีนะครับ ใช่ไหมโอเคนะครับ ถ้าเกินเที่ยงคืนก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมอันนี้ให้ครับ เดี๋ยวผมจะปิดคลิปตอนเที่ยงคืน5 นาทีนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเล่นเลยครับ เพื่อนอย่านะครับ ผมไม่อยากตกนะครับ อย่านะครับ อย่าทำผมนะครับ ผมขอสัญญาไว้เลยครับ ผมขอสัญญา ผมกระโดดไม่ทันเลยครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆทุกคน ผมอยากชนะมากเลยนะครับ โอเค ผมกระโดดได้ โอเคครับ เพื่อนอย่ามาทางนี้นะครับ เดี๋ยวผมตกนะครับ ไม่ทันแล้ว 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 อ้าว เกือบไปแล้วนะครับ ทุกคน ผมเกือบตกนะครับ ผมตกแล้ว ไม่นะครับ ผมไม่อยากตกนะครับ ผมอยากต้องการชนะครับ ไม่น่าเลยครับ ผมอยากชนะนะครับ อ้าว ผมตกเลยครับ เที่ยงคืนแล้ว อีก5 นาที ผมจะปิดคลิปแล้วนะครับ เที่ยงคืนแล้ว วันนี้วันที่1 พฤษภาแล้วนะครับ เป็นวันใหม่แล้วนะครับ วันนี้ผมตอนบ่ายๆผมจะไปประชุมผู้ปกครองกับพ่อผมนะครับ เดี๋ยวไปกับป๊าป๊านะครับป๊าป๊าผมนะครับ ไปตอนบ่ายๆนะครับ ผมขึ้นป.5 แล้วนะครับ ผมอยู่ชั้นประถมศึกษาที่5/2นะครับ ทุกคนอยู่ป.ไหนกันเอ่ยอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปนะครับ บอกมากันเลยนะครับ คนนั้นเก่งจริงๆนะครับ โห เขาเก่งมากเลยครับ เก่งจริงๆเลย ใช่ไหมครับทุกคน เขาเก่งจริงเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ตอนนี้เที่ยงคืน1 นาที โอเคครับ อีก4 นาทีครับ ถ้าครบเที่ยงคืน5 นาทีแล้วเดี๋ยวผมจะปิดคลิปนะครับ แค่นั้นแหละครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเช็ดน้ำมูกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเอากระดาษทิชชู่เช็ดน้ำมูกก่อนนะครับทุกคน ขออนุญาตนะครับ โอเค มาแล้วครับทุกคน โหมดอะไรดี อันนี้ดีกว่า มันสนุกดี โห คนเดิมชนะอีกแล้วครับ โห เราได้สีอะไรอะน้ำเงินใช่ไหมครับ อ้าว แต่มันเป็นน้ำเงินอ่อนนะครับ มันต้องอยู่นิ่งไม่ใช่เหรอครับ ทำไมเขาเดินกันล่ะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ผมตกเลยครับ ผมกระโดดไม่ทันนะครับ ผมกระโดดไม่ทันครับ โอ้ ผมตกอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวก็เล่นไปเรื่อยนะครับ จนกว่าจะชนะนะครับ โอ้ เพื่อนคนนี้ตามมาแล้วครับ ตามมาแล้ว โอเค เพื่อนอย่ามาทางนี้นะครับ เดี๋ยวผมตายนะครับ เพื่อนอย่ามาทางนี้นะครับ เดี๋ยวผมตายอีก เกือบไปแล้วครับ โอ้โห เยี่ยมจริงๆแบบนี้ ว้าว สุดยอด สุดยอดมากเลยครับ โอ้โอ้โอ้ จะตกแล้วครับ โอเค เพื่อนอย่ามาทางนี้นะครับ เดี๋ยวผมตาย ผมตายแล้วครับ อีก1 นาที อีก1 นาทีก็จะเที่ยงคืน5 นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมใกล้จะปิดคลิปแล้วนะครับ ทุกคนคะ เดี๋ยวผมมีอะไรจะบอกนะครับ ถ้าใครกดติดตามช่องผมคนนั้นเป็น FC ช่องผมนะครับ โอเค ใกล้แล้ว เดี๋ยวผมออกจาก map ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมออกจาก map ก่อน เดี๋ยวไปอันนี้ map map ID เที่ยงคืน 5 นาทีแล้วเดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเข้า map ก่อนจะจบคลิปแล้วนะครับ ถ้าเลยเวลาก็ไม่เป็นไรนะครับ เข้า map อะไรดี แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเลือก map ก่อน map อะไรดี map เข้า map บล็อกสีก่อนก็ได้ครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวตอนประมาณ 11 โมงอะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่น map บล็อกสีนะครับ ถ้าผมตื่นสายก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเข้า map ก่อนนะครับ
What should I do?
เดี๋ยวเข้า map ก่อน map นี้จะเสียงดังไหมครับ มันมีเพลงไหม มีเพลงจริงด้วย ไม่เอาดีกว่า อ๋อเลยเวลาแล้ว โอเค แค่อย่างนี้ก็ได้ โอเคทุกคนอ่อน เดี๋ยวผมขอตัวลา เอ้ย เดี๋ยวพูดใหม่ครับ โอเค ทุกคน เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ ชื่อว่า เนี่ย ชื่อว่าน้องแบงค์70นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ที่เป็นชื่อผมนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย ตรงนี้นะครับ ที่ผมจิ้มนะครับ โอเค บ๊ายบายครับ